สวัสดีครับ พบกับร้าน Country Fishing นะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้ทางร้านได้รับสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นรอกตกปลา RYOBI NAVIGATOR สีฟ้านะครับ รอกตัวนี้เน้นใช้งานหนักๆโหดๆนะครับนะ RYOBI โดดเด่นเรื่องกำลังเบรกนะครับผ้าเบรก เอช ที ร้อยนะครับ จัดเต็มนะครับ บึกสวายเยอร์สบายนะครับอ่าทางร้านได้รับเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย นะครับนะสเปคคร่าวๆนะครับ ทุกๆเบอร์นะครับ แบริ่งก็หกบวกหนึ่งนะครับ ลูกปืนหกบวกหนึ่งนะครับ อัตราทดนะครับ เบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย อ่าอัตราทด ห้าจุดหนึ่ง นะครับนะรอบ ห้าจุดหนึ่ง นะ เบอร์ตั้งแต่เบอร์ สามพันห้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย นะครับ อัตราทด ห้าจุดศูนย์ นะครับ นี่ ตัวนี้สำหรับงาน หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย นะครับ ตีเหยื่อปลอมได้นะครับ สปูลกึ่งๆครับ ค่อนข้างจะตื้นอยู่นะครับ เบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย ตื้นอยู่นะ ตั้งแต่เบอร์อันนี้เบอร์อะไร ตั้งแต่เบอร์ สองพันห้าร้อย ขึ้นไป สามพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับอ่ะเน้นใช้งานตีเหยื่อปลอมได้อยู่นะครับ แต่จะเริ่มเริ่มเป็นตกหน้าดินซะส่วนใหญ่แล้วครับ นี่แข่งบึกแข่งสวายแข่งปลาดุกได้นะครับ งานทะเลได้นะ ตกปลาหมึก โอเคครับ ใครสนใจนะครับ กดสั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมจะฝากลิงก์เพจ Facebook ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ Lazada Shopee ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับนะลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะครับ ราคาเจ้าตัวนะครับ เบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เบอร์ สามพันห้าร้อย สอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เบอร์ สี่พันห้าร้อย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท เบอร์ ห้าพันห้าร้อย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เบอร์ หกพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ นี่ สวยๆ จัดเต็มนะครับโอเคครับ ฝากนานาอุดหนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม